สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้ฮะเรามาอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคย แล้วก็ วันนี้ผมจะมาทำการ ลงรังมดคันไฟเพื่อที่จะตามหา น้ำผึ้งนะ honeydew เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันใช้ honeydew ในการทำนั่นทำนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะเนี่ยอย่างเช่น patch เนี้ยใช้ honeydew เยอะมากเลยต้องมาปลูกต้นไม้การที่เราจะปลูกได้1ครั้งเนี่ยเราต้องมี honeydew ถึง100 honeydew เลยนะคือมันเยอะมากนะ100 honeydew ผมลงรังมดคันไฟ1รอบเนี่ย ได้ honeydew แค่100กว่าเองนะหรือเปล่าวะได้ผมก็จำไม่ได้วะ ลองไปลงเลยอ่ะ ไปฮะ นี่ น่าจะได้150 honeydew หรือเปล่าถ้าลงโดยถึงบอสอะ ผมก็จำไม่ได้แล้วอะ เฮ้ยผมจำ pattern ในการลงไม่ค่อยได้แล้วอะผมจะชนะไหมเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ลงไปก่อน ไม่ได้ลงนานแล้วด้วยอู้ยทำไมตายเยอะเลยวะ ไม่ได้ลงนานแล้วด้วยมดคันไฟเราจะรอดไหมเนี่ย ตันโดนไป3ตัวนะ ค่อนข้างที่จะดีอยู่ ตันได้สวย เราต้องจัดการมดไอ้พวกนี้ก่อนไม่งั้นมันจะมา แอบหลอยหลังมดเรา <laughs> ในไอ้นี่ไม่ต้องรีบนะ ในมดคันไฟเราไม่ต้องรีบ มันไม่มีเวลาจำกัด เราจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ได้ โดนเลย เราตายไม่เป็นไรนะในมดคันไฟเราอย่าซีเรียส เรื่องมด player ตาย เราต้องซีเรียสเรื่องมดทหารเราตายเพราะว่า หน้าที่ของเราคือรักษามดทหารให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่จะรักษาไว้ได้ นี่ฮะเราตายไม่เป็นไรนี่เราเอาตัวเองมาล่อครับผมเพื่อที่จะ ไม่ให้มันโจมตีมดทหารเรา ด่านต่อไปฮะ อุ้ย โอ้โห เหลือ59แล้วไม่เป็นไร กระตุกว่ะ ถอยก่อน โอ้โหเหี้ยเอ้ย ขอโทษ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  หลุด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  โอ้โห เฟลนิดเดียวเองอะ ไม่เป็นไร เหลือ55เลยเมื่อกี้ถ้าไม่เฟลอะมดเราเหลือแบบ5 6 5 7ตัวเลยนะ เฮ้ยไอ้นี่ไม่โดนได้ไงวะ ด่านต่อไปก็น่าจะแมงป่องอีกเหลือ50แล้วมดผม อุ้ย พลาดหนักเลยคราวนี้ ผมบอกเลยว่าพลาดหนักมาก จะไหวไหมเนี่ย42ตัวเหรอ ไหวเปล่าวะ ไอ้พวกนี้สู้ได้ไม่เท่าไหร่ ตันเลยแล้วกัน ภารกิจอะไรวะเนี่ย ที่จะหนักคือ2ด่านสุดท้ายฮะ ด่าน14 13กับ14ป่ะ เออนั่นแหละที่หนักคือด่าน13กับ14 โอเค มา อีก2ด่านสุดท้าย เดี๋ยว ขอตั้งสติก่อน <laughs> อีก2ด่านสุดท้ายมันจะต้องใช้จังหวะนิดนึง มันจะต้องใช้จังหวะในการสตันนิดนึง ปึ๊บ นี่ ได้ปะ เออ ได้ โอเค รอดครับ ด่านสุดท้ายก็เหมือนกัน คือจังหวะเราเวลาเราเดินเข้ารูมา แมงตดมันจะเดินแยกกันออกไป2ทางเว้ย เราต้องรีบเดินเข้ามาเพื่อที่จะให้มันไม่เดินหนี เพื่อที่จะให้มันเล็งโจมตีเรา แล้วเราใช้จังหวะนั้นในการสตันครับ ไม่งั้นพลาดแน่ นี่ อย่างงี้ ฮึบ ได้เปล่า ได้เปล่า ได้อยู่ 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 โอเค ได้อยู่ฮะ จะทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ จะทันหรือเปล่า จะทันหรือเปล่า ผมว่าทันว่ะ ผมว่าได้ว่ะ ผมว่าเรา ได้อะ ยังไงก็ได้แหละ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ จบไป ไปบอส ไปถึงบอสแล้วไม่มีอะไรให้น่าหนักใจแล้ว ถึงบอสไม่มีอะไรมากครับ ถึงบอสก็แค่ฆ่าบอสให้ตายครับ บอสมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นฮะ <laughs> บอสมันฆ่าง่ายมาก ขอแค่เรามาถึงบอสให้ได้อะ แล้วเหลือมดตัวเดียวก็ชนะได้อยู่ดี เนี่ย ดูจังหวะให้ดีๆแค่นั้นแล้วก็หลบครับ เหมือนสู้กับ ไอ้พวก ไอ้ เหมือนสู้กับไอ้พวกอะไรวะ ด้วงอะ อารมณ์นั่นแหละ ก็ตีไปเรื่อยๆอย่างงี้ รอดูจังหวะมัน รอดูจังหวะที่มันจะโจมตีเนี่ยฮะ เขาน่าจะปรับให้เราได้ฮันนี่ดิวเยอะกว่านี้อีกเนาะ ผมว่ามันน้อยไปอะฮันนี่ดิวที่เราได้อะ เรียบร้อย ตาย จบไปฮะ โอ้โห นะ ได้150เองอะ น่าจะได้สัก 200-300 เนาะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับ ช่วงนี้มันใช้ทรัพยากร ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ทรัพยากรไอเนี่ย อะไรวะ ทรัพยากรฮันนี่ดิวอ่ะ มันใช้เยอะมากช่วงนี้เราก็เลยจำเป็นที่จะ ต้องเก็บ พยายามฟาร์มเก็บมาไว้นะ ใครที่ยังลง รังมดคันไฟยังไม่ผ่าน ผมว่าน่าจะยาก น่าจะหาเก็บทรัพยากรฮันนี่ดิวยากอยู่นะ เพราะว่าเนี่ย ถ้าไปเก็บกับไอ้พวกเนี้ย ก็กว่ามันจะเกิดทีนึงนะ แล้วเก็บรอบนึงก็ได้แค่แบบ10กว่า ไม่ถึง10ด้วยซ้ำนะ กว่าจะเก็บสะสมได้เยอะๆเนี่ย เราต้องไปลง รังมดคันไฟให้ผ่าน หรือไม่ก็ต้องลง เขาเรียกอะไร ลงรังผึ้ง ให้ผ่าน เพราะว่าในรังผึ้งก็มีฮันนี่ดิวให้เราเก็บเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาลงรังผึ้งแล้วกันนะ แล้วฟาร์มเรซิ่ง เพราะว่าเรซิ่นใน patch นี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เวลาเราจะอัปเกรดอัพอะไรอ่ะ มันใช้เรซินเยอะ เนี่ยดูดิ ล่าสุดเนี่ยเขาใช้ 5,000 น่ะ แล้วก็ 500 ฮันนี่ดิว โอ้โห แล้วผมฟาร์มตั้งนานเมื่อกี้ได้150เป็นไง <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกัน แล้วไปเจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย